เมื่อใบรับบทเป็นพนักงานขายเกบับตอนที่2เริ่มเลย อ่ะ ลูกค้าคนแรกมาแล้ว คนนี้ดูจะปกตินะทุกคน หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้น ไปค่ะ เขาสั่งแล้ว เริ่มทำสิคะรออะไร แล้วเพลงมึงก็จะหลอนไปไหนเนี่ย อันนี้จะสุดหล่อ ทานให้อร่อยนะ คนแรกผ่านไปด้วยดีตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะปิดร้านปิดร้านไหม ตาแทนตกใจหมด แล้วมึงตัวอะไรอีกเนี่ย มันค่อยๆโตจากพื้นอะตัวอะไรวะ แต่ละมือแต่ละเด็กกูเจอแต่ลูกค้า ทุกคน โอ้โอ้ขี่หลังมาเลยเหรอจ๊ะ ไหนลองปิดไฟไล่ดิ ทุกคนมันไม่ไปดูทำไงอะทำไงอะมันไม่ไปอะไปดีสู้เสือกูขายให้ก็ได้วะ อุ้ยเนี่ยทุกคนอย่างเงี้ยมันไม่เห็นนะดูดิอ่ะคุณลูกค้ารับอะไร นี่ทุกคนมันยังอยู่เห็นไหม เขาจะรู้ตัวไหมว่ามีผีเกาะอยู่นะอีตกใจมาก ดูทรงเขาไม่น่าจะรู้ตัวนะ แบบนี้เราต้องขายให้เขาปะก็ปิดไฟไล่ปิดประตูแล้วเขาไม่ไปอ่ะไอตัวข้างหลังก็จ้องใช่ปะ เป็นพนักงานร้านนี้ได้เงินเดือนเท่าไหร่วะอยากรู้มันก็ ทุกคนมันโตขึ้นเพราะอะไรอ่ะทำไมมันงอกอ่ะทำไมมันโตขึ้นปิดร้านทุกคนดูดิตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะอะไรวะ อีไม่เล่นแล้ว